สวัสดีครับ ก็มีคนกำลังสงสัยนะครับว่าตัวคลอรีนไดออกไซด์เนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะป้องกันการติดโควิดได้หรือเปล่านะครับ แล้วป้องกันได้ดีไม่ดีนะครับ มีปัญหามีผลเสียอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีคนแชร์ข้อมูลนะครับ แชร์เป็นคลิป แชร์เป็นเอ่อ เป็นโพสต์อะไรอย่างเงี้ยมานะครับ ให้ผมดูนะครับ บอกว่ามีคนที่บอกว่าเออตัวเนี้ยมันดีมากนะครับ เอ่อจริงๆโพสต์นี้เนี่ยผมก็บอกเลยนะครับว่ามันมาจากกลุ่มที่เขาไม่ต้องการฉีดวัคซีนแล้วคิดว่าวัคซีนเนี่ยมีปัญหานะฮะก็เลยเอาตัวเนี้ยมานำเสนอนะครับ จริงๆตัวนี้มันก็มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพูดลงลึกไปให้ดูเลยนะครับว่าเราจะใช้ตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้ยังไงบ้างแล้วก็มีสิ่งไหนบ้างที่ต้องระวังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอ วกไปอ้อมๆไปอีกเรื่องหนึ่งก่อนนะฮะ ก่อนที่ท่านจะเข้าสู่การคุยเรื่องของคลอรีนไดออกไซด์นะครับ กลุ่มที่เขาต่อต้านวัคซีนนะครับ หรือว่าไม่ต้องการฉีดวัคซีนเนี่ย มีสิ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะครับ หรือว่าอย่างน้อยๆคนส่วนใหญ่ของเขาก็คล้ายกันอย่างหนึ่งนะครับ คล้ายกันในแง่ไหนนะครับ คล้ายกันในแง่ที่ว่าเขาก็พยายามจะหาสิ่งต่างๆนี่แหละนะครับ มาดูว่ามันสามารถป้องกันโควิดได้หรือเปล่าและเอามาใช้นะครับ อะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นไอ้ตัวนี้แหละครับ คลอรีนไดออกไซด์นะฮะ ไอโอดีนที่เอาไว้พ่นจมูกหรือกลั้วคอนะครับ แอลกอฮอล์ที่พ่นจมูกได้นะครับ หรือว่าการใช้สมุนไพรชนิดต่างๆ เช่น รางจืดกระชายขาว ฟ้าทลายโจรนะครับ พวกนี้เอาใช้ การใช้วิตามินดี วิตามินซี ซิงค์นะครับ ต่างๆนะฮะ หรือวิธีต่างๆ นานาอะไรก็แล้วแต่ที่สรรหามาใช้ตัวพ่นจมูกทาฟิกซ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ โดยอ้างว่าโอ้มันดีกว่าวัคซีนแน่นอนนะฮะ นอกเหนือจากนี้ก็อาจจะมีอย่างอื่นที่ผมอาจจะไม่ได้กล่าวไว้ณที่นี้นะครับ ก็ถ้าผมนึกออกเดี๋ยวจะพูดไปเลยละกัน ถ้าตอนตอนนี้ยังนึกไม่นึกไม่ออกว่าเขาเอาอะไรมาพูดบ้างนะครับ ก็มีอยู่ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ เวลาที่เขาพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับพวกนี้อ่าหรือบางคนใช้อ้อนมีนี่มีไฮดรอกซีคลอโรควินนะครับซึ่งซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็ตัวเป็นเป็นตัวที่โด่งดังกันมากว่าเอามาใช้ หรือแม้กระทั่งตอนนี้ก็มีไอเวอร์เมกตินอ่ะ หรือ ยาต้านโรคซึมเศร้าที่ผมเคยพูดไปสมัยก่อนนะครับ ก็ฟลูวอกซามีนตัวนี้นะฮะซึ่งเขาเอามาบอกว่าเออตัวนี้มันดี แม้กระทั่งไปหาไอเวอร์เมกตินจากสัตว์มาใช้เลยนะครับอ่าตัวนี้นะฮะที่บอกว่าปลอดภัยปลอดภัยทั้งหลายแหล่นะครับ คือ ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยมันบอกว่าอะไรครับ บอกว่าอย่างหนึ่งเนี่ย เขาพยายามจะสรรหาอย่างอื่นนั่นแหละ ไม่ได้มาใช้แทนวัคซีนนะครับ มันแตกต่างจากวัคซีนบางอย่างนะครับ คืออะไรบ้างที่แตกต่างอ่ะผมเล่าตรงนี้เลย ของพวกนี้ทั้งหมดนะครับ การทดลองในมนุษย์เนี่ยมีน้อยมากๆนะครับ หรือบางอันไม่มีเลยด้วยซ้ำไปนะฮะ อ่าแล้วท่านจะเชื่อได้อย่างไรนะครับ ท่านจะบอกว่าตัวนี้มันใช้ในคนได้ดีได้ผลแน่ๆ ไม่มีปัญหาแน่ๆอ่าก็ในเมื่อมันไม่มีการทดลองท่านจะพูดอะไรก็ได้ถูกไหมครับ ก็ไม่ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลยอ่ะถ้าเป็นสมุนไพรนะครับรางจืดกระชายขาวหรือฟ้าทลายโจรมีการทดลองในคนแค่ไหนครับ ท่านลองไปหาเลยครับมีไม่เยอะหรอกครับอ่ะอันที่มันมีออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะมากมายอะไรก็ได้แต่ที่สำคัญคือผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วว่ามันมีการทดลองในหลอดทดลองจริงๆนะครับอันนี้มีจริงๆนะฮะการทดลองใน นักโทษนี่ก็มีบ้างนะครับแต่ไม่ทุกอย่างนะครับบางคนก็ให้เหตุผลว่าก็นี่เขาใช้กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเราแล้วเป็นภูมิปัญญาชาวไทยใช้มาก็ไม่เห็นมีปัญหารักษาโรคได้สารพัด ท่านลองถามตัวเองสิครับว่า สมัยก่อนที่เขาใช้กันเนี่ยมันมีโควิด สิบเก้า หรือเปล่าครับ พ่อแม่เราสมัยนั้นมีโควิด สิบเก้า ไหมครับ <laughs> คำตอบก็ตอบง่ายๆอยู่แล้วครับว่ามันไม่มีนะฮะ อ่านี่คือสมุนไพรนะโอเคต่อไปถ้าเป็นตัวอื่นล่ะตัวพ่นจมูกหรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับก็ไม่มีการทดลองในคนอีกเช่นกันนะครับอ่า หรือว่าถ้าเป็นกรณีของไอเวอร์เมกติน ไอเวอร์เมกตินเนี่ยมันมีการทดลองที่เป็น meta analysis ที่ผมเคยอ่านไปให้ฟังแล้วนะครับว่ามันอาจจะช่วยได้อาจจะช่วยได้แต่ควรที่จะเป็นไอเวอร์เมกตินของคนเนื่องจากว่าไอเวอร์เมกตินของสัตว์เนี่ยนะฮะขนาดมันจะไม่สูงเท่าคนแล้วที่สำคัญคือมันมีการปนเปื้อนท่านรู้หรือเปล่า ว่ามันมีการปนเปื้อนด้วยอะไรได้บ้าง ผมว่าท่านลองไปอ่านเอาเองดีกว่านะครับเรื่องนี้สำหรับคนที่แนะนำว่าเออไอเวอร์เมกตินคนหาไม่ได้ก็ไอเวอร์เมกตินสัตว์สิ ยาของสัตว์นะครับผลิตด้วยวิธีที่ไม่เหมือนของคนแล้วมีมาตรฐานในการควบคุมไม่เหมือนของคนนะครับไม่เหมือนของคน อ่าเราต้องรู้ตรงนี้นะฮะแล้วคนเราเปรียบเทียบกับสัตว์เราแข็งแรงสู้สัตว์ได้ไหม ท่านก็ลองไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นผมผมก็คงจะไม่แนะนำไอเวอร์เมกตินในสัตว์เอามาใช้ในคนหรอกครับนะฮะ แล้วถ้าท่านจะใช้จริงๆก็ต้องเสี่ยงเอาเองแล้วกันนะครับว่ามันจะมีสารปนเปื้อนซึ่งเขาไม่ได้บอกหรือเปล่าเพราะว่าการควบคุมการผลิตของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนคนนะครับก็ลองไปคิดเอาเองนะส่วนคนที่ยังยัง pro ตัวไฮดรอกซีคลอโรควินอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะผมเชื่อผมบอกเลยตรงๆนะครับท่านล้าหลังมากนะครับเพราะว่าข้อมูลในคนออกมาตั้งนานแล้วนะครับหลายเดือนเกือบจะเป็นปีแล้วครับว่ามันไม่ได้ผลนะฮะแล้วแถมยังมีผลเสียท่านลองไปหาอ่านเอาเองได้เลยนะครับว่ามันมีผลเสียนะครับตรงนี้ใครยังเชื่ออยู่เนี่ยก็โอ้โห สารพัดเก่าเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ อ่ะเราคุยกันอ้อมๆมานานแล้วเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าคลอรีนไดออกไซด์นะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ถามผมว่าหมอรู้หรือเปล่าว่าคลอรีนไดออกไซด์เนี่ยต้องกินยังไงถึงจะตาย <laughs> ต้องกินยังไงถึงจะตายแล้ว รู้ไหมว่ามันได้ประโยชน์ยังไงแล้วผมถามท่านกลับเลยนะครับว่ารู้ไหมว่าคลอรีนไดออกไซด์เนี่ย มันทำให้เกิดปัญหาอะไรได้บ้าง ในคนกลุ่มไหนที่ไม่ควรใช้ นะฮะแล้วขนาดที่ต้องใช้เนี่ยแค่ไหนถึงจะเรียกว่าปลอดภัย ถ้าท่านตอบคำถามผมได้แค่นี้ก่อนที่ผมจะเฉลยเนี่ยผมก็ว่าโอเคท่านใช้ได้อย่างปลอดภัยใช้ไปเถอะนะไม่มีปัญหาผมไม่ได้คัดค้านการใช้นะครับอ่ะเรามาเข้าสู่เรื่องตรงๆกันเลยแล้วกันนะครับคลอรีนไดออกไซด์เนี่ยมันเป็นสารที่สามารถฆ่าพวกไวรัสฆ่าแบคทีเรียนะครับได้นะครับแต่ว่ามันจะฆ่าบางอย่างไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นเชื้อราบางชนิดจะฆ่าไม่ได้สปอร์จะฆ่าไม่ได้นะครับหรือว่าเป็นกรณีของวัณโรคฆ่าไม่ได้นะฮะหรือว่าวัณโรคเทียมเช่น กลุ่มที่เป็นภาษาทางทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า non-tuberculous mycobacterium พวกนี้อาจจะฆ่าไม่ได้นะครับต้องใช้ความเข้มข้นที่สูงสูงนะครับมันถึงจะฆ่าได้นะครับคลอรีนไดออกไซด์เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่สุดท้ายเราก็แตกตัวไปเป็นคลอรีนซึ่งเราใส่เข้าไปในสระว่ายน้ำของเราหรือว่าในน้ำที่เป็นน้ำประปาของเราเพื่อฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็มีประโยชน์เพราะมันฆ่าเชื้อโรคได้จริงๆนะครับแต่ว่าเราจะเอามาใช้ในคนเนี่ยเขาก็มีการกำหนดนะครับว่า เออ เปอร์เซ็นต์ที่ใช้ได้เนี่ยคือแค่ไหนนะครับผมจะแนบลิงก์งานวิจัยตัวนี้ให้ท่านไปอ่านเองได้เลยนะครับก็ถ้าเป็นคลอรีนไดออกไซด์เนี่ยจะต้องมีความเข้มข้นไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ถึงจะถือว่าได้ผลและไม่เกิดปัญหานะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราไปซื้อผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับมันจะมีอยู่สองแบบด้วยกันแบบแรกเนี่ยเป็นเป็นแบบเหลวเป็นน้ำขึ้นมานะครับแล้วอันนี้เขาจะไม่ใช้เป็นส่วนผสมตรงๆโดยโดยบอกว่าเป็น คลอรีนไดออกไซด์ถึงแม้ว่า ในหน้าฉลากเขาจะโฆษณาเขาจะเขียนว่า ซี แอล โอ สอง คือคลอรีนไดออกไซด์โฆษณาไว้ด้านหน้าแต่ว่าท่านลองไปอ่านฉลากเขาจะเขียนว่าอะไรครับเขาจะเขียนว่า เอ เอส ซี Acidified Sodium Chloride ก็คือหมายความว่าเป็นโซเดียมคลอไรด์เนี่ยนะครับตัว Na คือโซเดียมนาทรีมนะครับบวกกับตัว Cl คือคลอไรด์ โอ สอง นะครับนี่คือโซเดียมคลอไรด์นะครับละลายอยู่ในกรดนะครับอันนี้คือเป็น acidified sodium chloride ซึ่งมันจะเป็นของเหลวแล้วเขาจะบอกปริมาณของคลอรีนไดออกไซด์อีกต่อหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นการใช้ เอ เอส ซี หรือ acidified sodium chloride เนี่ยจะต้องใช้ไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ผมลองพูดอย่างนี้นะครับท่านเข้าใจหรือเปล่าว่าการใช้คลอรีนไดออกไซด์ที่ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ไอ้คำว่า ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหมายความว่าอะไรครับ ท่านตอบผมได้หรือเปล่า ถ้าท่านตอบไม่ได้ <laughs> ท่านก็ยังไม่ควรใช้ครับ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหมายความว่า ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ weight by volume หมายความว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง กรัมต่อสารทำละลาย หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับถึงจะปลอดภัย แล้วก่อนที่ผมจะใช้ Product หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ซื้อมาเนี่ย ผมจะต้องคำนวณก่อนว่ามันออกมาได้เท่าไหร่กันแน่นะครับผมถึงจะใช้มันแบบที่สองก็คือมีแบบชนิดที่เป็นมันเป็นเม็ดนะครับเม็ดเนี่ยเอาไปละลายน้ำแล้วมันก็จะฟู่ๆออกมากลายเป็นสารละลาย ที่ประกอบไปด้วยตัวคลอรีนไดออกไซด์ในที่สุดนะครับแบบนี้เนี่ยข้อเสียของมันก็มีก็คือว่าเขามีการควบคุมการผลิตไอ้เม็ดเนี่ยยังไงบ้างให้สารมันบริสุทธิ์ที่สุดไม่มีสารปนเปื้อนท่านแน่ใจได้อย่างไรมีกระบวนการอะไรไหมในการควบคุมการผลิต มีกระบวนการไหม นะฮะ อย่างวัคซีนยังมีของ เอฟ ดี เอ มีอะไรเขามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ เอฟ ดี เอ ของแต่ละประเทศก็มีความเกี่ยวข้องแต่ถ้าไอ้พวกนี้นะท่านจะต้องไปดูการผลิตว่ามีเครื่องหมายการผลิตการควบคุม จี เอ็ม พี หรืออะไรหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีถามว่าผมจะใช้ไหมไม่ใช้แน่ๆครับผมไม่อยากจะไปลองอะไรที่มันไม่มีการควบคุมการผลิตเพราะว่าคนที่โฆษณาเขาจะโฆษณาอะไรก็ได้เลยตามสบายใจเขาเลยเขาเขียนว่าอะไรก็ต้องเป็นแบบนั้นเราอ่านแล้วเราก็เชื่อโอ้โหเขียนไว้หน้าเลยบอกว่าฆ่าโคโรนาไวรัสได้ แบบนี้คนอ่านที่หูเบาก็เชื่อไปแล้วว่ามันฆ่าได้นะครับ แล้วมันไม่มีอันตรายนะครับเขาเขียนว่าบางคนก็จะเขียนว่าอันตรายมีแต่น้อยเช่นเขียนว่า minor เออ minor คือน้อยๆแต่ไม่ได้บอกว่ามันคืออะไร อ่านะครับ ดังนั้นท่านก็ต้องไปดูนะถ้าเป็นถ้าเป็นแบบเป็นของเหลวท่านก็ต้องไปดูว่าคำนวณเอาเองเลยว่าตกลงแล้วมัน ที่ที่เขาบอกให้ใช้เนี่ยมันมีปริมาณเท่าไหร่กันแน่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ของคลอรีนไดออกไซด์หรือเปล่าหรือว่าเกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของกรณี acidified sodium chloride หรือเปล่าถ้าเกินแปลว่าอันนั้นใช้ไม่ได้ครับนะถ้าเป็นแบบเม็ดเม็ดเนี่ยผมก็บอกว่าท่านก็ต้องลองไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับว่าเม็ดมันบริสุทธิ์ได้แค่ไหนนะครับแล้วก็เอามาทำละลายน้ำน้ำท่านใช้น้ำอะไรนะครับก็ต้องดูเรื่องน้ำเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยแล้วทิ้งไว้ได้นานแค่ไหนมันถึงจะหมดฤทธิ์ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเลยนะฮะอ่ะตรงนี้ผ่านอันนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือการใช้นะครับก็จะเป็นการใช้แบบพ่นจมูกนะครับวิธีการพ่นก็คือพ่นเข้าไปนะฮะแล้วก็ปล่อยให้มันอยู่ในนั้นสักประมาณนาทีหนึ่ง พอหลังจากนาทีหนึ่งทำยังไงครับสั่งออกมานะครับอะไรที่ลงไปในคอก็ต้องไอมันออกมาเขาไม่ได้แนะนำให้กินนะครับไม่แนะนำให้กินนะฮะส่วนถ้าเป็นกลั้วคอก็กลั้วไปให้ลึกที่สุดประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีอย่างเงี้ยแล้วก็บ้วนทิ้งไม่ได้กลืนนะครับบ้วนทิ้งนะ แล้วถ้าเป็นสารพวกนี้เนี่ยก็ ถ้าเป็นแบบน้ำเนี่ยมันจะต้องเอาน้ำเนี่ยมาเจือจางลงไปในในน้ำของท่านอีกอีกต่อหนึ่งเพื่อที่จะให้ได้ปริมาณของคลอรีนไดออกไซด์เท่าที่กำหนดไว้นะครับถ้าเกิดเกินนั้นก็มีปัญหานะครับส่วนใหญ่เขาจะบอกเป็นหยดนะ อ่ะท่านซึ่งสามารถมีคำนวณเก่งๆและอยากไปคำนวณเอาเองเนี่ยก็ต้องก็ต้องรู้นะครับว่าหนึ่งหยดเนี่ยมันมีกี่ซีซี นะครับ ท่านรู้หรือเปล่าอ่าพวกที่มาบอกผมทั้งหลายแล้วว่าโอ้โหนี่ปลอดภัยอย่างโน้นอย่างนี้นะฮะ ถ้าท่านยังคำนวณไม่ได้แบบผมนะครับท่านก็ ต้องต้องคิดไว้ดูนะครับว่าอาจจะไม่ได้นะครับ ในหนึ่งซีซีหรือหนึ่งมิลลิลิตรเนี่ยจะมีทั้งหมดยี่สิบหยดนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบหยดโดยประมาณก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะใช้ตัว dropper แบบไหนนะครับถ้า control ดีๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบหยดต่อหนึ่งซีซีท่านก็ลองไปคำนวณคร่าวๆได้นะครับแต่ถ้าเกิดเขาเป็นแบบ micro dropper นะครับคือ micro dropper มันแพงนะผมคิดว่าเขาอาจจะไม่เอามาใช้ใน ในตัวที่เอาไว้หยดหยดพวกนี้แหละครับถ้าเป็น micro dropper เนี่ยก็คือจะประมาณ หกสิบ หยดนะคือได้หนึ่งมิลลิลิตรอ่ะอันนี้ท่านก็ไปลองคำนวณเองแล้วเล่นแล้วกันนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะคำนวณนะครับให้ตัวเองดูมีภูมิก่อนที่จะไปแนะนำคนอื่นเขานะครับอ่ะ อ่ะทีนี้ต่อไปเราก็มาดูว่าเออ อันเนี้ยในกรณีของคลอรีนไดออกไซด์ที่มันเป็นประโยชน์แล้วโทษล่ะ นะโทษก็คืออะไรบางคนใช้แล้วแสบจมูกก็ใช้ไม่ได้นะครับบางคนใช้แล้วระคายเคืองคอก็ไม่ได้นะครับ บางคนใช้แล้วมีปัญหาว่าเอ้ยมันไม่ค่อยได้กลิ่นอะไรเนี่ยเราไปกลัวว่าเอ้ยตัวเองติดโควิดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับและที่สำคัญ โรคอะไรครับที่ใช้ไม่ได้ท่านรู้หรือเปล่า นะท่านไม่รู้ใช่ไหมฮะ ในคนที่มีความเสี่ยงในการเป็นไทรอยด์ต่ำหรือไฮโปไทรอยด์นะครับถ้าใช้คลอรีนไดออกไซด์บางคนจะเกิดเป็น ไทรอยด์ต่ำจริงๆเลยนะครับหรือไฮโปไทรอยด์นะครับ เกิดอาการไฮโปไทรอยด์จริงๆเลยนะฮะ แล้วผมจะพูดทางภาษาทางการแพทย์ให้ท่านฟัง ต่อไปในอนาคตนะครับว่ามันไอ้พวกนี้มันมีปัญหาได้นะครับที่ต้องระวังนะฮะคือคนที่มีความเสี่ยงในการเกิดไทรอยด์ต่ำหรือไฮโปไทรอยด์เนี่ยท่าน ใช้ตัวนี้ไปอาจจะมีปัญหานะอาจไม่ได้การันตีว่าต้องมีปัญหาแต่อาจจะนะครับดังนั้นคนที่มีความเสี่ยงเช่นนี้เช่นเคยกลืนแร่รักษาไทรอยด์มาก่อนนะไม่มีต่อมไทรอยด์กินพวกนี้ก็อาจจะทำให้ไทรอยด์เรา มีปัญหาได้เพราะว่าไทรอยด์ถ้าเหลืออยู่เล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะฮะ อ่าก็ต้องระวังนะครับหรือบางคนที่มีภูมิต่อต้านไทรอยด์ตัวเองแล้วไทรอยด์มันต่ำได้เนี่ยกินในพวกนี้ก็อาจจะยิ่งต่ำไปกว่าเดิมอีกนะครับก็ต้องระวังนะฮะ เอ่อ แล้วของตัวนี้มันมีการทดลองไหมมีในหลอดทดลองครับมีในหลอดทดลองนะแต่ยังไม่มีในคนชัดเจนเท่าไหร่นะครับก็ไม่มีในคนนะครับมีแต่บางคนก็บอกว่านี่เห็นไหมเราใช้แล้วก็ไปอยู่ร่วมกับคนที่เขาติดโควิดก็ไม่เห็นจะติดเลยแล้วก็มาบอกว่าดี การที่บอกว่าหนึ่งเคสดีแล้วไม่ติดโควิดนะฮะมันมีปัจจัยมากมายหลายหลายล้านเลยนะครับที่จะเป็นไปได้แล้วก็ไม่สามารถบอกได้ว่าตัวนี้มันดีจริงมันจะต้องเอาไปทำการทดลองในคนโดยแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มที่ได้คลอรีนไดออกไซด์กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ไม่ได้นะครับแล้วก็ไปปล่อยให้เจอโควิดดูซิว่าใครติดและทั้งสองกลุ่มนี้จะต้องเป็นกลุ่มที่ไม่ฉีดวัคซีนเหมือนกันหรือถ้าฉีดก็ต้องฉีดเหมือนกันแล้วก็เป็นกลุ่มที่ลักษณะคล้ายๆกันนะครับอ่ะ แล้วคำถามก็คือ ไอ้คลอรีนไดออกไซด์ตัวนี้เนี่ยต้องใช้บ่อยแค่ไหนถึงจะถือว่าป้องกันได้นะครับก็มีคำแนะนำว่าต้องใช้ทุกห้าชั่วโมงนะครับอ่าทุกห้าชั่วโมงก็คล้ายๆ Tafix ที่เราพูดกันนั่นแหละครับอ่ะ อ่าต่อมาผมมาต่อให้อีกตัวหนึ่งแถมให้เลยก็คือเป็นตัวของ ไอโอดีนนะครับที่บอกว่าเอาเบตาดีนมาละลายน้ำแล้วพ่นจมูกหรือว่ากลั้วคอเนี่ยมันก็ทำได้นะครับแต่ว่า ข้อเสียของมันก็มีบ้างเหมือนกันคือมันระคายเคืองในเยื่อบุต่างๆได้นะครับพวกไอโอดีนพวกนี้นะฮะระคายเคืองได้มันจะแสบได้นะครับแล้วก็เป็นอันตรายในบางคนถ้าเราไม่สามารถทำให้ไอโอดีนมันเจือจางได้เพียงพอนะครับก็ต้องเจือจางให้ให้ดีๆนะครับอ่าพวกนี้ก็ต้องไปดูนะครับ มันจะมีผลิตภัณฑ์แบบที่เขาทำมาสำเร็จรูปสำหรับพ่นจมูกสำหรับกลั้วคอเลยกับผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ล้างแผลพวกนี้นะเอาไว้ล้างแผลนี่ถ้าท่านจะมาเจือจางนี่ต้องโหเจือจางสุดยอดเลยนะครับเช่นหยดเดียวในน้ำเนี่ยอาจจะต้อง ห้าสิบซีซีถึงจะถือว่าโอเคหรืออาจจะต้องมาร้อยซีซีไปเลยด้วยซ้ำไปถึงจะถือว่าโอเคนะครับแล้วพวกนี้มันไม่ได้อยู่ตลอดไปนะครับอยู่สักพักหนึ่งท่านก็ต้องทิ้งมันไปแล้วนะครับอ่าก็ทำทุกห้าชั่วโมงเหมือนกันใช้กลั้วคอไม่ให้กินนะครับหรือพ่นจมูกนะพ่นเข้าไปก็หนึ่งนาทีนะฮะหลังจากนั้นก็สั่งออกหรืออะไรที่ลงคอก็บ้วนทิ้งนะครับอ่ากลั้วคอก็กลั้ว สิบห้าถึงสามสิบ วิอะไรอย่างเงี้ยนะครับถือว่าน่าจะใช้ได้แต่ไม่มีการทดลองในคนอีกแล้วครับ ไม่มีการทดลองในคนนะฮะไม่รู้ว่ามันจะดีจริงหรือไม่ดีจริงมันอาจจะดีก็ได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถบอกได้นะครับว่ามันจะดีจริงๆหรือเปล่านะครับ อ่า แล้วที่สำคัญก็คือไอโอดีนตัวนี้ที่มันอยู่ใน ในตัวที่เราเป็นเบตาดีนหรือ povidone iodine พวกนี้ที่เราเอามาใช้เนี่ย มันก็มีปัญหากับคนที่เป็นไทรอยด์อีกแล้วนะครับ แต่อันนี้เนี่ยจะมีปัญหากับคนที่มีโอกาสเป็น hypothyroid คือไทรอยด์ทำงานต่ำและคนที่มีโอกาสเป็น hyperthyroid คือ hyperthyroid หมายความว่าไทรอยด์ทำงานมากเกินไปนะครับจะมีปัญหาทั้งคู่นะครับ อ่าและท่านที่ไม่ทราบภาษาทางการแพทย์ผมจะพูดให้ฟังตรงนี้เลยนะครับเผื่อว่าถ้าเกิดว่าท่านอยากจะเอาเรื่องพวกนี้ไปแนะนำในกลุ่มที่ไม่อยากฉีดวัคซีนท่านควรจะต้องมีความรู้หน่อยนะครับถ้าท่านพูดไปอย่างไม่มีความรู้แล้วก็บอกว่าโอ้นี่มันดีอย่างง้นอย่างนี้เขาทำทดลองแล้วเป็นการทดลองที่มั่วๆขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมผมก็ไม่เชื่ออยู่ดีนะฮะ อ่ะ ท่านเคยได้ยินคำทางการแพทย์คำหนึ่งไหมว่าคำนี้คือ Wolff-Chaikoff effect ไม่เคยใช่ไหมครับ ถ้าท่านไม่ใช่หมอเฉพาะทางหรือหมอที่ใฝ่รู้นะท่านก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกว่านี่คืออะไรนะครับ Wolff-Chaikoff effect ก็คือการที่เราได้ไอโอดีนอ่านะครับในคนที่มีความเสี่ยงในการเกิดไทรอยด์ต่ำมันจะไปกดให้ไทรอยด์มันยิ่งต่ำเข้าไปใหญ่นะครับมันก็มันก็ยิ่งยิ่งมีปัญหานะครับคือตัวนี้มันสามารถไปกดให้ให้ไทรอยด์ทำงานไม่ได้ได้หรือบางคนเนี่ยเราใช้ไอโอดีนในการรักษา hyperthyroid หรือว่าไทรอยด์ทำงานเป็นพิษแต่ว่าเราไม่ได้ให้เข้าไปทันทีเราต้องให้ยาตัวอื่นเข้าไปก่อนแล้วก็ต่อด้วยไอโอดีนตัวนี้ทำให้ กดการทำงานของไทรอยด์ลงนะถ้ามันกดมากจนเกินไปหรือคนที่เขาเสี่ยงจะเป็น hypothyroid อยู่แล้วเขาก็จะเกิด hypothyroid ขึ้นมาจริงๆเลยนะครับ อ่า อีกมุมหนึ่งมันทำให้คนที่เสี่ยงในการเกิด hyperthyroid คือไทรอยด์ทำงานผิดปกติแบบเยอะๆก็คือมีอาการใจสั่นมือสั่นหัวใจเต้นเร็วเต้นผิดปกติเหงื่อออกตัวผอมนะครับท้องเสียบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผมร่วงอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็น hyperthyroid ขั้นเต็มขั้นบางคนไข้ขึ้นก็มีนะครับ ก็มันเป็นเพราะว่าไอ้ตัวนี้แหละครับ อของไอโอดีนที่อยู่ในนี้นะครับ ซึ่งจริงๆก็มีคำเรียกทางการแพทย์อีกแล้วครับ ที่เรียกว่า ยอดเบสโดนะครับยอดนี่ก็คือเป็นผมคิดว่าน่าจะแปลว่าไอโอดีนในภาษาเยอรมันอะไรเงี้ยเบสโดหรือเบสโดเนี่ยก็คือเป็นชื่อคนที่เขาค้นพบไอ้ตัวนี้แล้วกันนะคือไอโอดีนที่ให้เข้าไปในไทรอยด์ที่ทำงานน่าจะผิดปกติอยู่แล้ว มันจะยิ่งผิดปกติสุดยอดมากขึ้นนะครับ ก็คือเกิดเป็นไทรอยด์เป็นพิษไปเลย hyperthyroid คือไทรอยด์เป็นพิษนะฮะดังนั้นในคนพวกที่ไวมากๆต่อไอโอดีนนะใช้พวกนี้อาจจะมีปัญหานะครับ อาจจะนะครับผมไม่ได้บอกว่ามัน มันจะปลอดภัยแล้วก็บางคนอาจจะปลอดภัยจริงๆ บางคนอาจจะไม่มีปัญหาอะไรเลย มันไม่ได้จำเป็นจะต้องมีปัญหานะครับ แต่ผมบอกตรงนี้ให้คิดไว้ก่อนนะครับ ว่ามันมีโอกาสแบบนี้ได้นะครับ โอเคทั้งถ้าใดท่านใดที่จะใช้ตัวคลอรีนไดออกไซด์หรือจะใช้ตัวพ่น ของไอโอดีนหรืออะไรหรือจะใช้กลั้วคอเนี่ยท่านก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ ข้อควรระวังก็คือข้อแรก ไม่มีการทดลองในคน นะครับ บางอย่างมีการทดลองในคนแต่ก็ไม่ใช่ในโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับไม่มีนะครับไม่มีการทดลองนี้ ดังนั้นการที่บอกอะไรอ้างอ้างตรงโน้นตรงนี้มามันบอกไม่ได้หรอกครับ เพราะไม่มีข้อมูล ถ้าเราเอาข้อมูลตรงนี้ไปเทียบกับวัคซีน วัคซีนมีข้อมูลมากกว่ามหาศาลนะครับ ทดลองตั้งแต่ก่อนจะเอามาใช้ในคน หลังจากใช้ในคนแล้วก็มีการเก็บข้อมูล ไม่ใช่เอาคนเป็นหนูทดลองอย่างที่ท่านบอกนะครับ เพราะว่าเราเก็บรวบรวมข้อมูลในการใช้จริง แล้วคนที่เอาไปฉีดเขาไปฉีดเนี่ยก็คือสมัครใจฉีดนะครับ ถ้าท่านจะสมัครใจไม่ฉีดก็ไม่มีใครบังคับท่านได้เท่านั้นเองนะครับ มันก็ง่ายๆนะครับ เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยยังไงเราต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าเราจะตัดสินใจฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนนะครับ แล้วในโลกของเราเนี่ยไม่มีอะไรหรอกครับที่ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆผมอยู่ประเทศไทยผมก็เห็นคนที่เขากินสมุนไพรแล้วก็ตายมาแล้วนะฮะหรือกินแล้วตับวายก็มีมาแล้วนะครับ หรือว่าใช้อะไรแปลกๆที่คนอื่นเขาว่าดีมาแล้วมีปัญหาก็มีนะครับ หรือว่ากินน้ำมากจนเกินไปโซเดียมต่ำแล้วชักมาโรงพยาบาลก็ผมก็เห็นมาแล้วนะครับ ก็มีทุกรูปแบบนะฮะที่ของที่เราคิดบอกว่ามันนั่นจะปลอดภัยมันก็ไม่นะฮะ แล้วถ้าท่านคิดแบบนี้เนี่ยคิดว่า เออไอ้โน่นก็ไม่ปลอดภัยถ้าวัคซีนเนี่ยฉีดไปแล้วเนี่ย ถ้าวัคซีนที่ดีจริงๆแม้กระทั่งหนึ่งในล้านก็ไม่ควรจะเกิดปัญหาขึ้น ผมจะตอบคำนี้เลยครับว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยท่านก็อาจจะต้องไปเกิดใหม่ในโลกอุดมคติของท่านเองนะครับ เพราะว่าทุกๆอย่างบนโลกใบนี้มันมีข้อเสียอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างสมุนไพรเมื่อกี้ที่ผมบอกไปอย่างน้ำอย่างอาหารบางคนกินเข้าไปเอาแพ้อาหารเสียชีวิตก็มีมาแล้วนะครับ หรือบางคนบอกว่า เออเนี่ยก็อย่างนั้นท่านก็งดงดการเดินทางสิครับ เพราะว่าท่านเดินทางออกไปก็อาจจะมีรถมาชนท่านก็ได้นะครับ ก็มีมาแล้วนะครับ เดินเดินรถรถชนเสียชีวิตอย่างเงี้ยก็มีนะครับอ่าโอกาสน้อยแต่มันก็เกิดโอกาส นะ หรือว่าท่านขับรถแล้วอ้าวแล้วมีคนมาชน หรือว่าท่านไปชนใครแล้วเสียชีวิตขึ้นมา ก็มีข่าวถูกไหมครับ เราบอกว่าถ้ารถมันดีจริงอย่างเงี้ยโอกาสเกิดหนึ่งในล้านก็ไม่ควรจะเกิดนะครับ อย่างนั้นท่านก็แปลว่าท่านก็ไม่ควรขับรถเลยจริงไหมครับ ถ้าใช้ตรรกะเดียวกัน ก็ง่ายๆนะฮะพวกพวกนี้ผมก็ อธิบายตามตรรกะที่ควรจะเป็น ถ้าท่านจะแนะนำจะใช้อะไร ผมแนะนำอย่างหนึ่งคือท่านควรจะรู้จริงๆในเรื่องนั้นนะครับ รู้ให้จริง รู้ให้ลึก แล้วไปดูงานวิจัยว่ามันมีหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มี แล้วท่านเอามายกบอกว่ามันได้ผลอย่างง้นอย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่าท่านก็กล่าวเกินจริงอยู่แล้วนะครับ บางคนมาบอกว่าเออก็ หมอก็ไม่บอกความจริงอย่างง้นอย่างนี้ก็ จะให้บอกอะไรเพิ่มเติมไหมครับ มันความจริงมันเป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้ว แต่มันเป็นความจริงซึ่งท่านอาจจะไม่พอใจเท่านั้นเองนะ <laughs> ก็ เราโกหกไม่ได้นะฮะ เราก็ต้องบอกอะไรก็ต้องบอกไปตรงๆนะครับ อ่า เรื่องพวกนี้คนที่เสียชีวิตจากวัคซีนมีไหมก็มีนะครับ ไม่ได้ไม่มีนะฮะ ผมก็ไม่ได้ปิดข่าวอะไร ผมก็พูดมาตั้งนานแล้วว่าปัญหามันก็มี แต่ว่าปัญหามันน้อยกว่าคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเป็นล้านล้านเท่า ท่านลองไปดูข้อมูลตัวเลขเอาเองเดี๋ยวก็รู้นะครับ อ่ะ วันนี้เราบ่นมาเยอะแล้วนะครับก็มีเท่านี้นะครับ ใครมีปัญหาข้อสงสัยแล้วก็สอบถามมาได้นะครับ อ้อ ช่องของผมนะครับ ท่านมีความคิดเห็นต่าง ท่านสามารถโพสต์ได้ ผมจะตอบทุกโพสต์ ผมอ่านทุกโพสต์นะครับ แต่ขอให้เป็นความเห็นต่างที่สุภาพนะครับ ไม่ใช่เป็นความเห็นต่างซึ่งออกมาระบายอารมณ์มา มาด่าว่าอะไร ถ้าท่านจะทำแบบนั้นเนี่ย ผมจะลบท่านออกจากช่องของผมแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเห็นด้วยกับการที่เรามีความเห็นแตกต่างกัน แล้วมาถกเถียงกันด้วยข้อมูลด้วยตรรกะนะครับที่ถูกต้อง เพราะว่ามันจะเป็นการเจริญปัญญา แต่ว่าถ้าเราเอามาเถียงมามาว่ามามาด่าว่ากันเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่เหมาะสมนะครับ แล้วอย่างนั้นก็ไม่มีใครฟังท่านแน่นอนนะฮะ แล้วท่านจะมาบอกว่าท่านไม่มีกระบอกเสียงไม่มีที่ระบาย มันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราคุยกัน เราก็ต้องสุภาพเข้าหากันนะฮะ เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผมให้เกียรติท่าน ท่านก็ควรจะให้เกียรติทุกๆคนที่อยู่บนพื้นที่สาธารณะด้วยเช่นกันนะครับ โอเค เท่านี้แล้วครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ